อย่านอนหลับถ้าไม่อยากแพ้
ฉันจะต้องไม่หลับให้ได้
พวกเราจะชนะในเกมนี้ไหม ไปรับชมกันเลย
พวกนายว่าเราจะรอดจากสมรภูมิห้ามนอนไหมวะ
มันต้องรอดแน่นอนอยู่แล้วเจ้ากบพวกเราเคย stream 24 ชั่วโมงเลยนะเว้ย
เอ้ย
เฮ้ยชิวๆอยู่แล้ว
เออจริงด้วยว่ะเราเคย live stream 24 ชั่วโมงไม่นอน 24 ชั่วโมงกันนี่หว่าแล้วมาบังทำไมนี่เฮ้ยอย่าบังความหล่อของฉัน
เฮ้ยเนี่ยเป็นตัวประกอบก็พอแล้วไม่ต้องบาง
โอ้ย
เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าวันนี้เราจะเป็นยังไงบ้างกับการแข่งขันห้ามนอนนะทุกคนอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้เราด้วยคนละ1ไลค์นะ
ใช่เพื่อเป็นกำลังใจในการห้ามหลับของพวกเรา
อุ้ยดูดิมีเสาให้กำลังใจ
โอ้ยอย่าประกบข้างฉันกับฉลาม
โอ้โห ไอ้เจ้ากบจะขอไปกันนะจะขอไม่นอนแล้ว
โอ้ย
ไปเที่ยวกันดีกว่าน้องสาว
เขาอยู่กับน้องสาวดีกว่า น้องสาวฉันหน้าตาแปลกๆ
ก่อนบอกจะไปนี่ถามเขาไหมว่าเขาจะไปกับนายหรือเปล่า
เขาชวนไปเที่ยวแล้วไปด้วย
ฉันดูยังไงเขาก็หนีนาย
หนีไปแล้วนะ
น้องสาวกลับมาก่อน
คนนี้คือคนที่ชนะในรอบเมื่อกี้นะทุกคนนี่จำหน้าเขาไว้เขาอาจจะเป็นตัวเต็งในการชนะ
นายมีวิธีที่ทำให้เราไม่ง่วงไหมเจ้ากบนอกจากเล่นเกมอ่ะ
เราให้ฉันตบหัวนายไหมอาจจะไม่ง่วง ช่วงคำถามประจำคลิ
คำถามประจำคลิป
ปทุกคนมีวิธีไหนบ้างที่จะทำให้ตัวเองไม่ง่วง
อย่าลืมกดไลค์และใส่ชื่อแอด Roblox ด้วยนะ
คำตอบไหนโดนใจรับไปเลย500โรสบาท
เราอย่าลืมเข้าร่วมกลุ่มกบและหลามใน Roblox ด้วยนะครับและนี่ก็คือเราอยู่ในสนามแล้วทุกคนการที่ทำให้เราไม่ง่วงคือเราต้องประหยัดพลังงานเห็นเลข 0.4% ไหม
อ๋อ
ถ้าเกิดมันเพิ่มขึ้นแสดงว่ามันจะทำให้เราง่วงขึ้นใหญ่เนี่ยลองเดินดูเนี่ยมันเพิ่มขึ้นแสดงว่าถ้าเกิดว่าเราทำแบบนี้จะง่วงขึ้น
มันผลักกันได้ด้วยเจ้ากบว่า
มันจะมีการแกล้งกันของเราผู้แข่งขันต้องระวังให้ดี
ฉันว่านะในชีวิตจริงเนี่ยถ้าฉันไม่อยากง่วงฉันต้องเดินนะพอฉันนอนเนี่ยฉันง่วงทันทีเลย
โอ้น่าสิ
ไม่มีใครมายุ่งกับฉันเลยนอนสบายใจเฉิบ
อุ้ยเขากลัวนายหรือเปล่าเอเลี่ยน
เริ่มเหลืองแล้วอ่ะ
ว้าย
ออกไปออกไปอย่ามายุ่งโอ้ยเดี๋ยวทำไมจะผลักเขาไม่ได้แต่เขาผลักฉันได้อ่ะ เออผลักได้แล้ว
โอ้ ย
นี่มันแข่งไม่หลับจริงไหมหรือแข่งต่อสู้กันเนี่ย <laughs> เฮ้ยอะไรแดงๆทำไม
ไอ้ระเบิดเจ้ากบระเบิด
โอ้ย
ระเบิดเป็นรูปนาฬิกาปลุกอ่ะ
อ้าวนาฬิกาปลุก
เราควรอยู่ตรงนาฬิกาปลุกไหมแต่ประเด็นคือฉันหลอดรถอย่างนี้แล้วว่าจะรอดไหมเนี่ย
ฉันจะไม่รอดแล้วฉลาม
ส่วนฉันยังเหลืองอยู่ 41%
โอ้ยฉลามตัวเต็ง
มีคนนอนหลับตรงฉันและฉันก็นอนกับเขาเลย <laughs> โอ
นอนทับกันอ่ะ
้
เอาไปเลย
ตายแล้ ว
ฉันแบบว่าตาตึงอยู่ตอนนี้ได้กลิ่นเค็มๆตุ่ๆ
อยู่ข้างในนั่นไง
โอ้ ย เฮ้ย
แง่ขอพลังงานเลยไม่เอาเฮ้ยอย่าฉลามอย่า
ผลักเลยนี่แน่ผลักเลย
เฮ้ย
ใครจะเป็นแชมป์การไม่นอนทุกคนครับต้องลองมาดูกันเลย
อย่าพังอ่ะ ฉลามฉันกำลังจะ หลับ
เอเลีย
เรียบร้อย
เฮ้ยเก็บฉลามไปเก็บแล้วฉลาม
โอ้ย
ฉลาม
ก้าวสุดท้ายแท้ๆฉันหลับใน
กลายเป็นว่าคนนี้ชนะทุกคนครับรีรีชนะไปนะทุกคน
ทุกคนแบบว่าไม่ลุกเลยนอนอย่างเดียว
พร้อมใจกันนอนเนี่ย
เฮ้ยแล้วมีคนตัวปวดเอ้ยเทไป
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาฉันนอนฉันนอนไปแย่งเลยไป
เก็บเลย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 
นี่นอนอาจารย์
แย่งเลย
ในกลุ่มนะครับก็จะมีพวกตัวป่วนนะครับอยู่เรื่อยๆเอ้ยผลักฉันออกจากเตียงเหรอเอาจริงเหรอ
น้องสาวไปนอนข้างล่างไป
เฮ้ยพวกนายคนนอนพื้นนะมันแข็งจะได้นอนไม่สบายไง
นอนบนเตียงไม่ได้นะน้องสาว
เมื่อกี้ฉันนอนอยู่ฉันยังผลักคนได้เลยอ่ะ
ว้ายมาผลักฉันทำไมเนี่ยน้องสาวนี่นะไปไกลๆเลย
โอ้โหฝุ่นเยอะมากเลยโอ้ยตบหมอสักทีดีไหมเนี่ยนี่น้องสาวไปไกลๆไปพี่จะนอน
ว้าย
โอ้แล้วโดนน้องสาวยืนเลย
ว้ายกาแฟฉันขอกาแฟ
เฮ้ยกาแฟ โอ้โหไม่ได้
โอ้ฉันไม่ได้
ไม่เป็นไรกลับมานอนต่อลืมตาไว้นะทุกคนครับมองท้องฟ้าไว้เราจะได้ไม่ง่วง
ถ้าไม่อยากเผลอหลับต้องร้องเพลงตลอดเวลาเว้ย
จุดพักร้อนจุดพักร้อนจุดพักร้อนดีกว่าจุดพักใจ
ในดีมากเสียงเหมือนหมาหอนฉันนอนไม่หลับเลยโอ้
โอ้โห
ย
เฮ้ย
แรงแรงโพยมีขอให้เก็บ
โอ้ยฉันเก็บไม่ทันไกลเกิน
แต่รอบนี้ฉันมาตึงว่ะหรอฉันยังสีเหลืองอยู่พวกนายนี่แดงส้มกันน่ะ
เออฉลามฉันไปก่อนแน่เลยโอ้ยเตียงข้างๆหลับในไปแล้ว
แต่บางทีนะการนอนหลับอาจจะสบายกว่าการอยู่โอ้ยแย่งแบบนี้เลยเหรอเฮ้ยฉลามเขานอนต่อหน้านายเลย
เฮ้ยฉลามแย่ง ฉันลุกขึ้นมาโอ้โหแล้วของไม่ดีของไม่ดีเท่าไหร่เนี่ย
เฮ้ย เดี๋ยว ลุกกันทุกคนแล้วก็นอนทันทีเลย ตายแล้ว
นายไม่ได้ตายนะฉลามนะแค่นอนหลับฝันดีน้องสาวไปนู่น
หลับบนเตียงด้วยนุ่มๆฉันก็เริ่มเคิมแล้วลาก่อน
<laughs> น้องสาววันนี้ต้องไปเลยไม่ต้องอยู่ไม่ต้องอยู่น้องสาวนอนหลับแล้วว่า
ไอ้เจ้ากบถ้านายรอเฉยๆเนี่ยนายก็ชนะเลยอะเนี่ย
ในหลอดเยอะสุดอ่ะ
เอ้ยเอาว่ะชนะรอบแรกของฉันเดี๋ยวผมลองดูทุกคนครับผมจะลองซื้อหมอนมาดูนะไม่แน่ใจว่าหมอนคืออะไรแล้วผมจะลองใช้ดูเฮ้ยคืออะไรอ๋อ เราสามารถนอนได้โดยที่หลอดไม่ลดเว้ย
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้แล้วเจ้ากบชนะแล้ว
เออ
โจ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 จูจูโซโรโรโรโซไม่ห้ามเลยเหรอ
อันนี้คือคนไม่หลับมันดีดแบบนี้นี่เอง
เอาล่ะฉันมีเงินอยู่500รอบนี้ฉันจะซื้อไอเทมมาบำรุงตัวฉัน
ฉันก็มี500กว่าเหมือนกัน
ฉันก็มี500
ขอแกล้งน้องสาวคนนี้ไปนู่นโอ้ยปิว <laughs> บางทีก็ปิวเวอร์ไปนะ
เอ้ยก็ไปแก้เอานึกว่าจะไปแก้แค้นนายซะอีก
ไม่แก้แค้นฉันขอแกล้งต่อ <laughs> เป็นไงเอ้ยเริ่มมาคืนเริ่มมาคืนหนีเลยหนีเลยไม่สนใจไม่สนใจ
ฉันขอ item เลย
เว้ยเขาละโอ้ยเอาคืนหนอเอาคืนหนอ เอาคืนหนอ อ้าว
ในแกล้งเขาจนเขาแบบว่ารับไม่ได้เลยอ่ะจะโกรธเขานอนไม่ได้
หุยอันนี้น่าสนใจว่ะลูกโป่งน้ำถ้าเกิดว่าเราโยนใส่ผู้ตรงข้ามเนี่ยมันจะลด 10% เลยนะเว้ย
โอ้
โอ้
ลองซื้อมาดูก่อนซื้อหมอนด้วยลองปาใส่คนนึงแล้วกันเอาเป็นคุณอีโก้แล้วกัน เอ้ยพวกนายเห็นผู้หญิงที่เขาเดินไหมอ่ะหรือเขาจะไม่รู้วะจริงๆการเดินน่ะมันยิ่งลดนะเว้ยน้องสาว
ว้าย ใช่ยิ่งยืนยิ่งไม่ดีนะ
โอ้ยแต่เขาเจอกาแฟพอดีเลยอะเมื่อกี้อะ
โอ้โชคดีจัดเลย หลับแล้ว
เรียบร้อย
จัดการคนแรกก่อนเลย ปักปักปัก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ โอ้ย
ฉันไม่สนใจเอ้ยกาแฟเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยแบตเตอรี่แบตเตอรี่ไม่ใช่กาแฟโอ้โหโอ้โหโอ้
แบตเตอรี่
นี่ผัก
โอ้
โหผัก
คู่เลยผักคู่ซื้อหมอนมานอนด้วย
ย วูบเลยวูบ
เดี๋ยวขอใช้หมอนขอใช้หมอน
ถ่ายไม่ได้นะต้องรีบไปนอนต้องรีบไปนอน
ต้องนอนเหรอ
นายซื้อหมอนแต่นายนอนกลางอากาศอะจะเกิด
หมอนมันต้องใช้เตียงด้วยนะจะกรอบอย่าลืมดิ
ฉันไม่รู้ฉันเดินเลยตอนแรกนึกว่านอนพื้นได้
หลังขดหลังแข็งเลย
ฉลามชนะแล้วว่ะเฮ้ยเอเลี่ยนมีนายคนเดียวยังไม่ชนะ
รอบนี้แหละรอบนี้แหละ
รอบนี้แหละชนะ
รอบนี้แหละหลับเหมือนเดิม
<laughs> ชนะบ้างเถอะหรือว่านายเป็นคนนอนหลับง่ายเอเลี่ยน
ก็ใช่อะสิฉันหนักหัวฉันก็เลยแบบว่ารีบนอน
ฉลามเป็นไงวะเงียบเชียว
อ๋อกำลังทำสมาธิอยู่จิตปล่อยวาง
เฮ้ยระวังหลับนะเว้ย
น้องสาวนี่น่าแกล้งมากขอแกล้งหน่อยนะครับไปนู่นเลย ถึงกับยืนอึ้งเลยเหรอยืนอึ้งเลยเหรอ
เฮ้ยแบตเตอรี่แบตเตอรี่
อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งพิมพ์อะไรไม่สนใจหรอกอ่านไม่ออก
เฮ้ยฉลามอะไรของนายเนี่ย
อะไรของนายเรียกจะมาผลักหาที่นอนเฉยๆ
ฉันระแวง
เอ้ยเหมือนเขาแบบว่ามาบ่นฉันว่าแต่ฉันอ่านไม่ออกว่ะน้องสาวโทษที
ว้ายแล้วมาผลักฉันทำไมเราฉลามอ่ะ
ฉลามอย่าทำพวกเดียวกันดิเราคือเพื่อนกัน
ฉันผลักไอ้ผู้ชายที่จะมาผลักฉันนะดิ
เอ้ยมาเบคอนเบคอนไปนู่นเลยโอ้โหเดี๋ยวศัตรูเรานี่แบบว่าง่วงหลายคนเลยนะจะมีคนหนึ่งที่ยังตึงอยู่สีเหลืองเห็นป่ะ
สีเหลืองชื่ออะไรอ่ะอีโก้ป่ะอีโก้ไป
ไม่รู้โอ้ยปลาเอ้ยปลา
ฉลามปลาลูกโป่ง
อุ้ยถือว่าทำดีถือว่าทำดี
ไออีโก้ออกไปแล้ว
เฮ้ย
ว่าจะเจอน้องสาวเขาแค้นฉันว่ะเขาเดินมาบ่นบนหัวฉันแล้วเขาก็ไป
เจ้ากบเหมือนเหลือแค่พวกเรา3 คนแล้วอะเนี่ย
ก็มาดิศึกนี้เอเล่นจะชนะไหมทุกคนครับหรือว่าจะเป็นฉันกับฉลามที่ชนะ
ฉันชนะแน่นอนใช้หมอนนุ่มแหละ
ใช้ด้วย
ผลักเลย
เฮ้ยนายจะเอาเหรอฉลามนายจะเอาเหรอฮะไปนู่นเลยไปเลย
หนีก่อน
ก็จัดฉลามคนแรกเลยกว่าฉันว่าเอ้ยอะไรไปดูเลยไปดูเลย
เฮ้ยฉลามใช้หมอนฉลามใช้หมอน
แต่นายไม่มีเตียงเอ้ยมีเตียงด้วยพังเลยพังเลยพังเลย
นายไม่ให้เตียงเหรอ ฉลาม
โอ้โนแล้วประเด็นคือฉันน่าจะน้อยกว่าเอเลี่ยนป้าหลอดเนี่ย
ให้ผลักเลย
ไม่ได้ทำอย่างนี้ฉันไม่ได้นะตะกราบอ่ะ
ทำไมล่ะนี่มันคือการแข่งขันเหมือนเอเลี่ยนจะยังเยอะกว่ามา
นายจะเอาอย่าง
โอ้ย
ไม่ทัน
อย่างนั้นก็ดีที่เราชนะทุกคนครับ
เฮ้
เย้
เดี๋ยวรอบต่อไปจะเป็นยังไงถ้าเกิดว่าคนที่นอนอยู่โดนนิวเคลียร์ไหม เห็นมันมี item นิวเคลียร์ใช้อยู่เขาบอกว่าทำลายทุกคนยกเว้นตัวฉันนะเว้ยระหว่างนี้คนกำลังนอนอย่างสบายใจแล้วทันใดนั้นเอง ก็มีนิวเคลียร์โผล่มา
เฮ้ย
ดูสิว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนิวเคลียร์จะมาทางไหนจะโดนแบบไหนโอ้โห
เฮ้ยมาแล้ว
โอ้ยแล้วดู
อุ้ยบึ้มบั้มอลังการ
ชนะแบบง่ายดายด้วยนิวเคลียร์ยึดของโลก
ยึดของเตียงต่างหาก
เป็นไงแล้วน้องสาวฮะเป็นไงแล้วฮะ
เขาเบื่อขี้หน้านายไม่อยากอยู่ใกล้ด้วยซ้ำ
หนีเลยอ่ะ
เฮ้ยเราลองไปแกล้งน้องสาวคนนั้นไหมฉันว่าฉันน่าแกล้งเขามากเลยนะเว้ยที่เป็นผู้หญิงน่ะข้างๆนายฉลาม
เอาดิ
รอแกล้งเขารอแกล้งเขาเรื่อยเอเลี่ยนผักเลย
แกล้งคนขี่วีลแชร์
โอ้ยอย่าไปแกล้งคนพิการแบบนั้นสิ
ไปให้หมดเลยเอ้ยเดินมาเดินมา
เขาพิมพ์ ผักเลยผักเลย ผักผักผักเอ้ยทำไมผักไม่ได้
เฮ้ยมานอนเหรอจ๊ะ ไปเลย
คือยิ่งชอบพิมพ์ยิ่งน่าแกล้งนะทุกคนครับคนเนี้ยซื้อลูกโป่งน้ำด้วยดีกว่าเอาไว้ปาหัวเขาเขาชื่ออะไรอ่ะเขาชื่ออะไรอ่ะนี่ไงชื่อนี้แน่นอนนะเลือกเลยปาไป เอเลี่ยนจัดการเลยเอเลี่ยน โอ้ยเขาโดน
โดนแชร์ฆ่ากัน
ไอ้วิวแชร์จะกบแกแค่นี้
โดนคนพิการโดนคนพิการเหรอ
มันอาจมาทำฉัน
ทำไมวิวแชร์มันปลิวไกลอย่างเลยล่ะเนี่ย
โอ้ยปลิวไปนู่นคนพิการแบบว่าห้าวอ่ะ ดูเขาป่วนใหญ่เลยอ่ะ
เขามีวิวแชร์แต่เขาซ่า
เขานักเลงเหรอนี่เจอนักเลงกว่า
เอ้ย
ด้วย
แล้วไงจะกบได้ตื่นได้แล้วได้ตื่นได้แล้วจะกบได้ตื่นได้แล้ว
ไปนอนตรงนู้นไปนอนตรงนู้น
ฉลาม
มาเลย ไปเลย
โอ้ย เอ้ยจะกอดเตียงหน่อยกอดเตียงหน่อย
เป็นมิตรบ้างเป็นมิตรบ้าง
โอ้ของหลุดมือโอ้ย
เฮ้ยเล่นสดชื่นเลยดินอนไปกินน้ำไปเมื่อกี้
โอ้ยสบายไม่ต้องลุกไปกินน้ำ
เมื่อกี้ว่าจะปาใส่เจ้ากบแต่คลิกผิดโอ้โหขอโทษด้วยนะ
ฉลามได้เลยกี่เปอร์เซ็นต์น่ะ
ฉันเหลือ 2%
อ้าวฉันก็ชนะดิ
เฮ้ยฉันโกหกฉันบอลล้อเล่นไม่บอก
หรอกจะกบไหนไม่ทำอะไรสักหน่อยเหรอจะกบ
นี่ไงใช้หมอนใช้หมอนเฮ้ยมาทำไม
แล้ว
มาแล้ว จะกบ
งั้นเราแกล้งนักเลงวีลแชร์
แกล้งนักเลงวีลแชร์เนี่ยนะเขาแกล้งคนหนึ่งก่อนเลยอ่ะดูดิ
เนี่ยดูดิดูดิดูดิเฮ้ย ทำไม่ดีทำตัวไม่ดี
รอแกล้งเขารอแกล้งเขารอเขาเป็นเป้าหมาย
โอ้ยนี่มาผ่าฉันทำไมเนี่ยฉลาม
โอ้ยปิวปิวมาหาฉันเลย
โอ้ยแกจะกรอบอ่ะ
ไปนู่นเลยไปนู่นไปนู่นโอ้โหดู
วีลแชร์มันแรงขนาดนั้นเลยอ่ะ
ไปเลย
เฮ้ยเขาซื้อหมอนน่ะฉลาม
เฮ้ยห้ามนอน
เฮ้ย ลุกรอเขาลุกรอเลย
ล้มแล้วล้มแล้วล้มแล้ว
นี่แน่อีย้ำๆเลย ไม่ให้นอนนอนทำไม เฮ้ยหนีเลย
ดูสิเขาจะไปทำอะไรเฮ้ยเขาไปแก้เบคอน
เฮ้ยเจ้ากบ
ไม่ต้อง
ไป
จะกบขอ
ใช้หมอนไม่ต้องใช้
เลยเจ้ากบ
หน่อย
หมอนไม่ต้องใช้หมอน
ไม่ต้องนอน
รวมไอ้เล่นจัดการไอ้เล่นจัดการเขา
เฮ้ยเนี่ย แย่งคุณผู้หญิงเหรอฮะนิสัยไม่ดี
ไม่ต้องแบบสงบสุขนายมันดื้อนี่โดนต่อโดนต่อ
ลาก่อน
เอ้ยหลับแล้วว่าเอ้ยเป้าหมายของต่อไปนี่ผู้หญิงคนนี้ฉลามผู้หญิงคนนี้
นี่นี่
ชอบ
เฮ้ยออกเลยเขาออกไปแล้ว
เฮ้ยเขาไม่อยู่แล้วอะไปเลยคุณผู้หญิง
เฮ้ยพลังงาน
เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหไม่ได้
เฮ้ยโอ้โหเขาได้แย่แล้วจะกรอบอะ
เฮ้ยเจ้ากบนายตายแน่
เฮ้ยอย่าลืมใช้หมอนอย่าลืมใช้หมอนเนี่ย
ผลักไป ตังค์ไม่พอว่าซื้อหมอนไม่ได้แต่มีนาฬิกาปลุก
โอ้แย่ละ
ฉันได้นาฬิกาปลุกมานี่นาฬิกาปลุกใส่คนนั้นโอ้โหหลับเลย
โอ้ยโอ้ฉลามแล้วฉลามอ้าว
เฮ้ย
พอแค่นี้แล้วกันนะผมเกมเริ่มจำเจแล้วนะครับเดี๋ยวจะเบื่อกันถ้าเกิดว่าชอบอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บายบาย ไปเลย
กบเลียนหลามไม่ใช่กบหลามเลียนกบเลียนหลามไม่ใช่หลามกบเลียนกบเลียนหลามไม่ใช่เลียนหลามกบแต่เป็นกบเลียนหลามกบเลียนหลามกบเลียนหลามไม่ใช่กบหลามเลียนกบเลียนหลามไม่ใช่หลามกบเลียนกบเลียนหลามไม่ใช่เลียนหลามกบแต่เป็นกบเลียนหลามกบเลียนหลาม